สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ครูสาวไม่ทนฟาดกลับผอ.หลังอ้างลาป่วยเพราะงานเสริม แฉต้องทำงานแบบทาส7 วัน จากกรณีครูสาวรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปลง TikTok ซึ่งเป็นครูสอนในวิทยาลัยแห่งหนึ่งทางภาคใต้ โดยได้ออกมาโพสต์เล่าเรื่องราวสุดเศร้า หลังเธอได้ทำงานเสริมร้องเพลงกลางคืน แต่กลับโดนบีบให้ลาออก โดยอ้างผิดจรรยาบรรณ งานนี้ทำเอาโซเชียลแห่เดือด แห่วิพากษ์วิจารณ์สนั่น และเข้ามาให้กำลังใจเธอเป็นจำนวนมาก ซึ่งต่อมาทางวิทยาลัยได้ออกมาชี้แจงว่า เรื่องการบีบให้ครูลาออกไม่เป็นเรื่องจริง เพราะปัจจุบันมีครูอีกท่านที่ประกอบอาชีพร้องเพลงเช่นเดียวกัน โรงเรียนก็สนับสนุน ไม่เคยปิดกั้น แต่การอยู่ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ จะต้องละเอียดอ่อนบางเรื่อง ซึ่งครูสาวมีตำแหน่งหน้าที่งานธุรการ รับผิดชอบในส่วนของเอกสารและกิจกรรม และเนื่องจากครูคนนี้ทำงานกลางคืนทำให้ลาบ่อย ทั้งลาป่วยและลากิจ และเป็นไมเกรน เนื่องจากพักผ่อนน้อย โดยทางวิทยาลัยได้เรียกมาคุยมาตักเตือน เนื่องจากประสิทธิภาพในการทำงานลดลง อาจจะทำให้มีความอึดอัด จนกระทั่งเจ้าตัวยื่นใบลาออกเอง โดยที่ทางวิทยาลัยไม่ได้บังคับ ล่าสุดครูสาวได้ออกมาโพสต์ถึงข่าวดังกล่าว พร้อมกับเขียนข้อความชี้แจงในมุมของตนเอง ระบุว่า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ ตอนนี้อยากให้เอาความจริงมาพูด อย่าเมคค่ะ วุฒิภาวะอายุท่าน 68 ปีแล้วนะคะผอ.ผอ. ไม่ควรบิดเบือนความจริง และกล่าวหาเจน เอาใบลาออกมากางเลยค่ะ เอาใบลาป่วยออกมากางเลยค่ะ ทำงานแบบทาส7 วัน ลาป่วยรอบปีการศึกษา 3 วัน เอาออกมากางให้เขาดูค่ะ อย่าใส่ความเจน เจนไม่ใช่ครูประจำวิชา ไม่มีผลต่อการสอน ไม่ได้ร้องเพลงทุกวัน รับจ็อบรายชั่วโมงที่อยากไป ไม่เคยทำงานหลักพัง และอยากให้ดูอ้างลาป่วยกรณีแพ้ยา อ้างเพราะงานนอก ย้อนแย้งเก่งนะท่าน ร้องเพลงในผับไม่ 20 ปีบริบูรณ์ก็เข้าร้านไม่ได้ ฝากไว้ให้คิด ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ